เสียงเรียกดีๆโผ่มาดูไวๆมีนกตกลงมาันนการงนกนารงนกนารอนตายน่าน่่ะเร็กพลอยสงสารจะทำอย่างไรแม่มามีนกตกลงนกมีนกๆๆเอาเย็บแผต่อ่อยใจ ตผีย่วงสเลยมือให้แม่มานี้ทางนี้ลูกทางนี้เปิดอย่างนี้ลูกเปิดแบบนี้นะคะเปิดแบบนี้นะคะมานี้รเดินออกมาชไล่หมานีออกไปเกรผเข้าปอดแม่มาดีเก่งแพ้แม่ช่วยลูกได้แย่มาฟังนิทานกับพี่ ค่ะโอ้มาม่มาม่ไม่หนีออกไ <c oughs> ปลูกยัดรอยผมเข้าอกอดแม่มาี่เก่งแพ้แม่ช่วยลูกได้แย่ยมาฟังนิทานกับพี่ค่ะ